มาแล้วครับมาแล้วครับ แนวทางนอยลาววันที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วนะครับ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ทำตามสูตร นอยลาววันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ จัดมาให้ชมครับ วันนี้เหมือนเดิม ชอบเล่นนอยไหนก็เล่นได้นะครับ ถ้าคนชอบเล่นทั้งวันก็เล่นได้ ถ้าไม่ชอบ เล่นนอยเดียวก็เล่นได้นะครับ เลือกเอานะครับ จะเล่นนอยไหน พิเศษปกติ วี ไอ พี หรือจะเล่นเฉพาะกิจก็เล่นได้นะครับ หรือจะเล่นตั้งแต่เช้ายันเย็น ยันดึกก็ได้นะครับ ก็เล่นได้ทุกราวทุกนอย ถ้าจะเล่นนอยเดียวก็เล่นได้นะครับ เพื่อให้ให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ จัดเอานะครับ วันที่ยี่สิบ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด มาให้ชม เหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีตังใช้เยอะๆ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ